สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูพลอยนภัส หนุนดี ครูกศน.ตำบลบ้านปึก ในวิชาสังคมศึกษา สคสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในครั้งที่สอง กับบทที่สาม ค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้กับบทที่สาม เศรษฐศาสตร์ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ หนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของความสำคัญของเศรษฐศาสตร์ ความหมายของเศรษฐศาสตร์หมายถึง สาขาวิชาหนึ่งในสังคมศาสตร์ ที่ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ ในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด โดยการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างเสมอภาค และเป็นธรรมและเป็นที่พึ่งพอใจ สอง ความสำคัญของเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับพฤติกรรมของคนในสังคม กับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบด้วยการผลิต การกระจายผลิต และผู้บริโภค เศรษฐศาสตร์จึงมีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจทุกชนิด โดยเฉพาะเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับการผลิต การบริโภค และการซื้อขาย การแลกเปลี่ยนสินค้าและการบริการ เศรษฐศาสตร์จึงเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคน ทุกระดับ ตั้งแต่ประชาชนทั่วไป ถึงระดับประเทศ เศรษฐศาสตร์เข้าไปมีบทบาทในด้านการใช้ทรัพยากรของประเทศ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้ประชาชนกินดีอยู่ดี ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ หลักการและวิธีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่พยายามแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ได้แก่ปัญหาว่าทำไมจึงผลิต และจะจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร และผลิตเพื่อใคร รวมทั้งยังช่วยแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อให้ประเทศสามารถบริหารจัดการทรัพยากรให้สัมฤทธิ์ผล และมีประสิทธิภาพ โดยมีวัตถุประสงค์ด้านเศรษฐกิจดังนี้ หนึ่ง มีความ ความมีประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ หมายถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ได้แก่ที่ดิน แรงงาน และอื่นๆ ทำการผลิตโดยได้รับผลผลิตสูงสุด สอง การจ้างงานเต็มที่ หมายถึง การที่คนงานทุกคนที่สมัครงาน ใจทำ มีใจทำงาน มีงานทำ และเป็นการทำงานเต็มความสามารถของแต่ละคน สาม ความมีเสถียรภาพของระดับราคาสินค้าและบริการ หมายถึงการที่ระดับราคาสินค้าและบริการที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย และไม่เปลี่ยนแปลงบ่อย เพราะจะทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อน และผู้ผลิตจะไม่สามารถคาดการณ์ภาวะทางธุรกิจได้อย่างถูกต้อง สี่ ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหมายถึง การที่ผลผลิตของประเทศมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างสม่ำเสมอ แสดงถึงมีความอยู่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องของคนในชาติ ห้า ความเท่าเทียมกันของการกระจายรายได้ หมายถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้ไม่แตกต่างกันมากนัก ทั้งนี้เพื่อให้คนส่วนใหญ่สามารถซื้อสินค้าและบริการได้อย่างเสมอภาค สรุปได้ว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลเป็นมหภาค อุปสงค์ต่อสินค้าและบริการเป็นจุลภาค มาดูความแตกต่างของทางเศรษฐกิจกันนะคะ ประเทศต่างๆมีความเจริญทางเศรษฐกิจแตกต่างกัน เป็นเพราะมนุษย์ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจทางด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ได้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของประเทศ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างทางเศรษฐกิจ ปัจจัยที่ทำให้เกิดมีดังนี้ หนึ่ง ภูมิประเทศ เป็นลักษณะที่ปรากฏบนผิวโลก เป็นรูปแบบต่างๆ เช่น แม่น้ำ ภูเขา ที่ราบ ที่ราบสูง เป็นต้น ประเทศส่วนใหญ่ที่มีเศรษฐกิจดี ประชากรมักตั้งถิ่นฐานบริเวณที่เป็นราบลุ่ม แม่น้ำ อันมีดิน ตะกอนทับถม ซึ่งมีธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับกิจกรรมเพาะปลูก สอง ภูมิอากาศ เป็นสภาพดินฟ้าอากาศซึ่งประกอบด้วยแสงแดด อุณหภูมิ น้ำฝน ความชื้น ความกดอากาศและลม ในเขตอากาศร้อน อุณหภูมิจะสูงกว่าในเขตอบอุ่นและเขตหนาว นอกจากนี้ยังมีความเข้มของแสงแดด อันเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์ บริเวณที่มีฝนตกมาก หรือมีน้ำใต้ดิน จะสามารถเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ได้ ลมที่พัดไม่แรงมาก จะช่วยในการผสมเกสรและการกระจายพันธุ์พืช ทำให้ประเทศที่อยู่ในลักษณะภูมิอากาศแตกต่างกัน มีความเจริญทางเศรษฐกิจต่างกัน สาม ทรัพยากรธรรมชาติ ที่สำคัญมีสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง ทรัพยากรดิน ดินที่มีอินทรียวัตถุไม่แน่นทึบเกินไปจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีเหมาะแก่การเพาะปลูก บริเวณที่ดินสลายตัวมากจนเกิดหินปูนกลายเป็นดินขาว สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการอุตสาหกรรมซีเมนต์ได้ สอง ทรัพยากรน้ำ ประเทศที่มีแหล่งน้ำกระจายอยู่ทั่วไปจะช่วยให้สามารถประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกรรม อุตสาหกรรมได้ดี สาม ทรัพยากรป่าไม้ ช่วยให้มีแหล่งต้นน้ำลำธาร มีความชุ่มชื้น ป้องกันอุทกภัย ได้ส่วนเนื้อไม้ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ และอื่นๆได้ สี่ ทรัพยากรแร่ ถ้าเป็นแร่ก็นำไปใช้ในอุตสาหกรรมหนักประเภทต่างๆ เช่น แร่โลหะ นำไปใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมเคมี ใช้ทำปุ๋ย ทำวัสดุก่อสร้าง แร่รัตนชาติ นำไปใช้เป็นเครื่องประดับราคาค่อนข้างสูง แร่เชื้อเพลิง นำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ มีทั้งที่อยู่บนบกและในทะเล สี่ การเมืองการปกครอง ประเทศที่ปกครองโดยเสรี มักจะเปิดโอกาสให้ประชาชนตัดสินใจดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจตามความสามารถและโอกาส โดยอาศัยกลไกราคาเป็นปัจจัยในการเลือกตัดสินใจ การแข่งขันกันเต็มที่ ในการผลิตรายได้ของบุคคลย่อมแตกต่างกันไป ตามความสามารถและโอกาสของแต่ละคน ส่วนประเทศที่ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ รัฐเป็นผู้ดำเนินการผลิตซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ประชาชนมีรายได้จากค่าแรงเท่านั้น สำหรับประเทศที่ปกครองแบบสังคมนิยม ประชาชนดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ทั้งเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมขนาดย่อม โดยควบคุมการผลิตขนาดใหญ่ทำให้ประชาชนมีฐานะไม่แตกต่างกันมากนัก ห้า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ประเทศที่ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้โดยเสรีจะเกิด จากการแข่งขันอย่างเต็มที่ ใช้ความสามารถ ความคิดริเริ่ม มีการลงทุนและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต มีสินค้าใหม่ๆและมีสินค้าที่มีคุณภาพดี และสามารถลดการทำลายสภาพแวดล้อมได้ หก ประชากร ประเทศที่มีประชากรเพิ่มอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพราะมีความต้องการในการบริโภคในประเทศมาก พืชผลที่ผลิตได้ภายในประเทศมีปริมาณลดลงไม่เพียงพอกับการส่งออก ทำให้ประเทศขาดรายได้ ขาดดุลการค้า และดุลชำระเงิน สุขภาพอนามัยของประชากรไม่มีไม่ดี เพราะขาดอาหาร มีการว่างงานมากขึ้น และการอพยพย้ายถิ่นจากฐานจาก ชนบทสู่เมืองมีสูงขึ้น เพราะประเทศมีลักษณะเช่นนี้มักเป็นประเทศด้อยพัฒนาค่อนข้างยากจน ค่ะ เรามาดูเรื่องที่สอง ระบบเศรษฐกิจนะคะ ระบบเศรษฐกิจหมายถึงสถาบันทางเศรษฐกิจที่ประกอบด้วยหน่วยเศรษฐกิจหลายๆหน่วยมารวมกันเป็นกฎเกณฑ์ และเปรียบแบบแผน และแนวปฏิบัติอย่างเดียวกันมีรูปแบบการจัดระบบสังคม เพื่อนำทรัพยากรมาใช้ในการผลิตสินค้า และบริการรวมถึงการจำแนกแจกจ่ายสินค้า และบริการนั้นให้กับสังคม และระบบเศรษฐกิจ ยังรวมถึงการจัดระบบการครอบครองปัจจัยการผลิต การควบคุมราคาและค่าจ้างหรือระบบตลาด ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดชนิดปริมาณ และวิธีการผลิต โดยใช้เกณฑ์ในการแบ่งปันส่วนสินค้าและบริการให้กับคนในสังคมด้วย ความหมายของระบบเศรษฐกิจหมายถึงกลุ่มบุคคลของสังคมที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มของสถาบันทางเศรษฐกิจ ซึ่งยึดถือแนวปฏิบัติแนวทางเดียวกันในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เพื่อให้สามารถบำบัดความต้องการแก่บุคคลต่างๆที่อยู่ร่วมกันในสังคมนั้นให้ได้รับประโยชน์มากที่สุด เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ความสำคัญระบอบเศรษฐกิจมีความสำคัญในฐานะเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจของสังคม ซึ่งจะสรุปพอได้ดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญในการจัดหาสินค้าและบริการ เพื่อสนองความต้องการของสมาชิกในสังคม นับตั้งแต่ความต้องการขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิต จนถึงความต้องการในสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบเศรษฐกิจ จึงกำหนดการแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ทำให้ทราบว่าจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ผลิตเพื่อใคร และจะแลกเปลี่ยนหรือกระจายสินค้าอย่างไร สอง ความสำคัญในการผลิตสินค้าและบริการ โดยการจัดแบ่งงานให้สมาชิกในสังคม มีการทำงานในอาชีพที่ตนถนัด เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ประสิทธิภาพ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด สาม ความสำคัญในการกำหนดระเบียบแผนการผลิต ระบบเศรษฐกิจจะกำหนดระเบียบการเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือปัจจัยการผลิต และควบคุมสถาบันทางเศรษฐกิจ ให้มีระเบียบแบบแผน เช่นตลาดคนกลางธนาคาร สี่ ความสำคัญในแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจจะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศ และดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญก้าวหน้า ห้า ความสำคัญในการกระจายรายได้ไปยังส่วนต่างๆของสังคม เพื่อลดช่องว่างทางเศรษฐกิจ ระหว่างผู้ที่มีความเข้มแข็งและอ่อนแอทางเศรษฐกิจของสังคม เพื่อมาตรฐานการครองชีพที่ดี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของสมาชิกในสังคม บทที่สี่ การเมืองการปกครอง การปกครองระบอบประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยเป็นคำไทยที่บัญญัติขึ้น ให้มีความหมายตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า democracy หมายถึงอำนาจของประชาชน คำว่าประชา แปลว่าประชาชน คำว่าอธิปไตย แปลว่าความเป็นใหญ่ สรุปว่า คำว่าประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ดังนั้นการปกครองระบอบประชาธิปไตยจึงหมายถึงระบอบการปกครองซึ่งประชาชนมีอำนาจสูงสุด โดยจะเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบันนั้น จะแยกออกเป็นสองแบบ คือระบอบประชาธิปไตย แบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข กับระบอบประชาธิปไตย แบบมีประธานาธิบดีเป็นประมุข ระบอบประชาธิปไตยมีความเชื่อว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีความคิด มีความเฉลียวฉลาด และสติปัญญาที่จะปกครองตนเองได้ สามารถใช้เหตุผลในแก้ไขปัญหาของตนเอง และสังคมได้ ดังนั้นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย จึงเป็นวิธีการที่ประชาชนมีโอกาสได้เลือกสรรคนที่เหมาะสม เข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารประเทศแทนตน อันเป็นหนทางที่ดีที่สุดของปฏิวัติรัฐประหาร การใช้วิธีรุนแรง สอง หลักการของระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยจะมั่นคงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาล และประชาชนว่าจะยึดมั่นในหลักการของระบอบประชาธิปไตยมากน้อยเพียงใด ซึ่งหลักการของระบอบประชาธิปไตยมีดังนี้ สองจุดหนึ่ง หลักความเสมอภาค นั่นหมายถึงทุกคนไม่ว่าฐานะจะเป็นอย่างไร มีสติปัญญาหรือความสามารถมากน้อยแตกต่างกัน หรือแม้มีผิวพรรณแตกต่างกัน แต่ทุกคนมีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งหลักความเสมอภาคแบ่งเป็นสี่ลักษณะดังนี้ หนึ่ง ความเสมอภาคทางกฎหมาย นั่นหมายความว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย รัฐบาลจะออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ เมื่อมีใครกระทำผิดก็ต้องถูกกฎหมายลงโทษเท่าเทียมกัน สอง ความเสมอภาคทางการเมือง ความหมายว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกันในทางการเมือง การปกครองเช่นทุกคนมีสิทธิในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง เท่ากันคือคนละหนึ่งเสียง มีสิทธิตั้งพรรคทางการเมือง มีสิทธิลงสมัครรับเลือกตั้ง มีสิทธิตั้งกลุ่มทางการเมือง มีสิทธิแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเป็นต้น สาม ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ นั่นหมายความว่าประชาชนมีสิทธิในการประกอบอาชีพทางเศรษฐกิจ และสามารถครอบครองหรือรับประโยชน์จากกิจการที่ตนทำไปอย่างเต็มที่ รัฐบาลจะต้องเป็นผู้นำทรัพยากรภายในประเทศมาใช้ และจัดสรรผลประโยชน์เหล่านั้นสู่ประชาชนอย่างทั่วถึง โดยการกระจายความเจริญไปสู่ส่วนต่างๆของประเทศ สี่ ความเสมอภาคในด้านโอกาส หมายความว่าความเท่าเทียมกันที่จะได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง เช่น โอกาสทางการศึกษา มีความเท่าเทียมในการสอบเข้ามหาลัย การประกอบอาชีพ การสร้างฐานะทางเศรษฐกิจ เรื่องที่สี่ เหตุการณ์ที่สำคัญทางการเมืองการปกครองของประเทศไทย ประเทศไทยแม้จะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าสูงสุดของรัฐบาล มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ตาม ยังพบว่ามีเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองการปกครองของประเทศไทยต่อมา โดยมีทั้งการกบฏ ปฏิวัติ และรัฐประหาร ซึ่งล้วนแต่เป็นการใช้กำลังอำนาจที่ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเข้ายึดอำนาจทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังพบว่าการใช้กำลังอำนาจมีความแตกต่างกันออกไป กล่าวคือบางครั้งเป็นการปฏิวัติ เพื่อไล่นักการเมืองที่คดโกงออกไปเท่านั้น หรือบางครั้งหากกลุ่มที่ต้องการยึดอำนาจทางการเมือง แต่ทำให้ไม่สำเร็จก็จะถูกเรียกว่ากบฏ แต่ถ้าสามารถยึดอำนาจทางการเมืองสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลง แต่ยังคงใช้รัฐธรรมนูญฉบับเก่า หรือใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อให้มีการเลือกตั้งในในระยะเวลาที่ไม่นานนัก ก็จะเรียกการกระทำครั้งนี้ว่ารัฐประหาร ซึ่งบางครั้งก็มีการให้ความผิดจาก การกระทำครั้งนี้ว่าการปฏิวัติก็คือการใช้อำนาจ การยึดอำนาจทางการเมือง แล้วทำการเปลี่ยนแปลงผู้นำการปกครอง ซึ่งแท้จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงรัฐประหารรัฐบาลบ่อยครั้งก็เกิดขึ้นในประเทศไทย มาจากการแย่งชิงอำนาจนั่นเอง ของกลุ่มที่มีอำนาจอย่างไรก็ตามเหตุสำคัญทางการเมือง การปกครองของประเทศไทย ภายหลังพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีดังนี้ หนึ่ง กบฏ บวรเดช พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพลเอก พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช และพระชยาศรีสิทธิสงคราม ถิ่นท่าราม สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงคือเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย และนำประเทศกลับ มาสู่การปกครองระบอบสมบูรณ์ นายาสิทธิราช ผลของการเปลี่ยนแปลงคือการปฏิวัติครั้งนี้ล้มเหลว ฝ่ายกบฏถูกฝ่ายรัฐบาลปราบปรามได้สำเร็จ สอง การรัฐประหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพันเอก หลวงกาญจนสงครามและพลโทผิน ชุนหวัน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงกรณีสวรรคตของรัชกาลที่แปด และปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวง ทั้งนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมทางการเมือง และไม่ให้สับสนกับการใช้ชื่อเรียกตัวเองของคณะที่ ทำการยึดอำนาจทั้งหลาย อาจสรุปความหมายแคบๆ โดยเฉพาะเจาะจงสำหรับคำว่าปฏิวัติ และ รัฐประหาร ในบรรยากาศการเมืองไทยเป็นดังนี้คือ ปฏิวัติ หมายถึงการยึดอำนาจ โดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ อาจมีหรือไม่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และรัฐบาลใหม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงฐานะระบอบการปกครองเช่น เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณ์นายาธิราช เป็นระบอบประชาธิปไตยหรือคอมมิวนิสต์ ส่วนรัฐประหารหมายถึงการยึดอำนาจ โดยวิธีการไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ แต่ยังคงใช้รัฐธรรมนูญฉบับเก่าต่อไป หรือประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่นานนัก ในประเทศไทยถือได้ว่ามีการปฏิวัติเกิดขึ้นครั้งแรกและครั้งเดียว คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่สิบเจ็ด โดยคณะราษฎร จากระบบ สมบูรณาญาธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย และมีการกบฏเกิดขึ้น สิบสอง ครั้ง และรัฐประหาร แปด ครั้ง ดังนี้ กบฏ สิบสอง ครั้ง รัฐประหาร แปด ครั้ง ค่ะ สำหรับในวันนี้ ครูได้นำเนื้อหาในบทที่สามและบทที่สี่มาให้กับนักศึกษา สามารถนักศึกษานำเนื้อหานี้ในไปประกอบการเรียน ในใบงานนะคะ และนำเนื้อหาตรงนี้ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ และอย่าลืมสิ่งที่สำคัญการทำโพสเทส สำหรับในวันนี้ครูได้จบเนื้อหาแล้ว แล้วเราจะพบกันในครั้งใหม่ในวิชาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ